หลวงพ่อกวยชุตินทโร วัดโฆสิตาราม บ้านแค จังหวัดชัยนาท พระเกจิอาจารย์ชื่อดังที่ได้รับการเรียกขานจากชาวบ้านว่า เทพเจ้าแห่งสรรคบุรี แม้ท่านจะมรณภาพไปตั้งแต่ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบสอง แต่ก็ยังมีลูกศิษย์ลูกหาผู้ศรัทธามากมาย ไปสักการะบูชาท่านอยู่อย่างไม่ขาดสาย ยิ่งผ่านวันผ่านคืน ท่านก็ยิ่งมีลูกศิษย์ลูกหาเพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆ ด้วยความตั้งใจ ความเมตตา และความรักในลูกศิษย์ของท่าน ท่านจึงช่วยสงเคราะห์อย่างเต็มที่ทุกครั้งที่มีลูกศิษย์ไปขอความช่วยเหลือ ในวันที่ท่านจะมรณภาพ ท่านได้บอกวันเวลาเอาไว้ก่อนล่วงหน้า ลูกศิษย์จำนวนมากจึงพากันไปเยี่ยมหลวงพ่อ หลายคนร้องห่มร้องไห้ เมื่อท่านเห็นจึงกล่าวกับลูกศิษย์ว่า มึงร้องไห้ทำไม กูไปดี เป็นห่วงก็แต่พวกมึงนั่นแหละ ช่วงปีที่ท่านจะมรณภาพ ตอนต้นปี ทางวัดได้มีการจัดหล่อรูปเหมือนขนาดเท่าตัวของท่าน และด้วยความห่วงใยอาลัยรักในลูกศิษย์ทุกคน ท่านจึงบอกไว้ก่อนมรณภาพว่า หากมึงคิดถึงก็มาหากูที่รูปนี้ กูอยู่ที่นี่ คอยดูแลพวกมึงอยู่ รูปเหมือนภายในวิหารใกล้กับซุ้มประตูทางเข้าวัด จึงกลายเป็นองค์แทนของท่านสืบมาจนปัจจุบัน หลวงพ่อกวยเป็นคน